มาเอาก้านเปรี้ยวไปทำขนมจ้ะ ดูเพลี้ยลงดูขนาดใบมีพิษนะ เพลี้ยยังกินยังไง <laughs> เพลี้ยไม่ตายเนาะ ดูเพลี้ยลงดู ก้านเปรี้ยวจ้า คนไทยเขาเอาไปกินแทนมะยม <laughs> เอาไปแกงส้มจ้ะ ฉันเอาไปแกงส้ม เอาไปทำขนมเค้ก ทำแยม ทำของหวานได้จ้ะ ทำคู่กับสตรอเบอรี่เข้ากันได้ดีเลยจ้ะ เพราะว่านานี่เป็นนาสตรอเบอรี่ด้วยเนาะ นี่ สวยจ้ะ ดูใบนี่ดู <laughs> ยังใหญ่ ดู ใหญ่มาก <laughs> ต้นนี้ฉันซื้อมาเนาะ มันน้อย ต้นพวกนี้ เอามาจากสวนพี่สาว มันขยายพันธุ์เร็วเนาะ โอ้โห ไป เอาไปทำขนม